ไปกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับงานครับคุณกำลังจะมีปัญหาถูกใส่ร้ายป้ายสีติดขัดเหนื่อยเครียดแต่ถึงอย่างไรครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับเอาตัวรอดไปได้นะครับให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนี่ครับไปทำบุญด้วยการปล่อยปลานะครับดวงการงานคุณจะดีขึ้นรวมถึงเรื่องการเงินด้วยนะครับการเงินครับได้ไพ่คำว่าปัญญาคุณกำลังใช้ความคิดใช้ความรู้กำลังมีช่องทางการเงิน2ช่องทางนะครับเงินคุณจะดีขึ้นครับส่วนเรื่องความรักครับคุณจะได้คนที่มีอายุมากกว่ามีตังมีฐานะครับราศีพฤษภจะได้คนมีตังได้ป๋ามาเปย์นั่นเองครับคนโสดเตรียมตัวครับคนมีคู่คู่ของคุณดูแลคุณดีมากครับเรื่องสุขภาพครับระวังกระดูกกล้ามเนื้อระบบร้อนในในปากแผลในช่องปากระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภครับอาจจะมีจากการขอพรองค์พญานาคนะครับถามว่าจะมีโชคไหมโชคไม่ได้เด่นนะครับสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีพฤษภเลขนำโชคได้แก่เลข7 1 2 0 7 1 2 0นะครับภาพรวมครับของคนลัคนาราศีนี้ถือว่าดวงดีใช้ได้ happy ลงตัวครับแล้วก็เป็นดวงที่มีโอกาสย้ายที่อยู่ซื้อบ้านใหม่เซ็นสัญญาทำธุรกิจธุรกรรมใหม่ๆถือว่าดวงดีดูแล้วใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับดวงดีนะครับสำหรับราศีพฤษภครับนอกจากทำบุญด้วยการปล่อยปลา10 ตัวแล้วนะครับอยากจะให้ไปขอพรครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับไปขอพรที่ศาลหลักเมืองที่สุพรรณบุรีนะครับมีพิพิธภัณฑ์มังกรอยู่นะครับไปขอพรไปสักการะไปแก้ปีชงได้ที่นั่นเลยนะครับสำหรับใครที่เกิดปีชงนะครับ